เปิดบ้าน ภิญโญ ทองเจือครองที่ดินเมืองทอง 4,000 ไร่ เป็นอดีตดาราภาพยนตร์และละครเวทีที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในยุคนั้นสำหรับ ภิญโญ ทองเจือ ปัจจุบันอายุ 78 ปีแล้ว และเป็นพี่ชายคนละแม่ของเผ่าทองทองเจือ นักประวัติศาสตร์ไทย โบราณคดี และวิทยากรด้านศิลปวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ ก่อนลาวงการเขามีผลงานออกมาให้ได้ติดตามเป็นจำนวนมาก ตอนนั้นเรียกได้ว่าเขาทั้งหล่อและฮอตมากจริงๆ มีสาวน้อยสาวใหญ่ตามกรี๊ดเพียบ ภายหลังได้ผันตัวจากงานแสดงไปทำงานประจำหลายตำแหน่งเช่น บริษัท IBM จำกัด ที่ปรึกษาของค่ายกรังปรีของคุณปราจินเอี่ยมลำเนา ที่ปรึกษาของบริษัทบางกอกแลนด์เอเจนซี่ซึ่งเป็นบริษัทรับผิดชอบธุรกิจและพัฒนาเมืองทองธานี โดยเขาได้เป็นประธานกรรมการบริหารนิติบุคคล อาคารชุดเกือบทุกอาคารในเมืองทองธานี นอกจากนี้เขายังเป็นที่ปรึกษาให้กับอีกหลายบริษัท รวมทั้งบริหารงานโรงเรียนอนุบาลปรางทิพย์และอนุบาลนิธิการอีกด้วย ชีวิตส่วนตัวแต่งงานกับนิธิการทองเจือมีลูกชายและลูกสาวที่อยู่วงการบันเทิง คือพีททองเจือ พระเอกภาพยนตร์ละครและนักแข่งรถที่มีชื่อเสียง น้ำผึ้งภานุชนาถทองเจือ นันจิตภัทรทองเจือ น้ำตาลดรัณรัตน์ทองเจือ และยังมีลูกนอกสมรสคือสายฟ้าเศรษฐบุตร ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ประธานกรรมการบริหารนิติบุคคลอาคารชุด บริษัทบางกอกแลนด์เอเจนซี่จำกัด เรียกได้ว่าลูกของอดีตดาราดัง ประสบความสำเร็จกันทุกคนเลย ในวันนี้เราจะพาทุกคนมายนโฉมหน้าปัจจุบันของภรรยา ภิญโญ ทองเจือ ที่ต้องบอกเลยว่าเคียงข้าง ภิญโญ เสมอ นอกจากนี้ยังมีบุตรที่เกิดกับจิรวัฒน์จารุวิจิตร คือพันธวัฒน์ทองเจือ ภิญโญเรียกได้ว่าเป็นสัมพันธ์ครอบครัวที่น่ารักมากๆ ทั้งนี้หากใครอยากติดตามความน่ารักของบ้านนี้ ก็สามารถติดตามกันได้ที่ Instagram และ Facebook ส่วนตัว